ไหนพี่พลอยตียังลูก น้องเพชรเก่งจังเลย มา มาน้องเพชรตีทางนี้หน่อย ตีเลย เอาตีลูกตี เอาหนึ่งสอง เออ ไป
มามามา
ไป ไปหาป้า
ป้านี่
มาเร็วๆ ว้าว มงหัวหนึ่ง เอาตีแรงๆ โอ้ ไม่เอา เพิ่นผู้นี้เพิ่นซ้ำอ่าง คันฮ้อนแน่ เพิ่นบอกว่าฮ้อน ฮ้อน เพิ่นบ่เอา ยากๆ ข่อย ให้เราเพชร เพชรตีดังนี้ดี น้องพลอยบ่มีแฮง พยายาม นี่ เอา ถึงไหมลูก ไม่ถึง เออ โอ้ย
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ฮ้อน
มา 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 มา
ฮ้อนบ่ไหวเพิ่นผู้นี้
บังเงา ใกล้ถึงแล้ว นู่น เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ตรงนั้นกัน ไม่ถึง ไม่ถึง
บ่ถึง โอ้ย สะหอนมือบ่ โอ้ย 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 บ่ถึงลูกไป บ่ถึง อ่ะ เออ เออ ก็ปั่นใส่เลย
นี่ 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 นี่
ความพยายาม เออ จ้า เออ สาธุ
หลานสาธุ
เออ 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 มัด อึด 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 มัด
ของอันนี้จะลูกมวนเหรอ
เออ เอา ป้ายกหน่อย เออ
สาธุก่อนลูก
สาธุ
เอามุย มุย มุย มุย
หมดแล้วลูก หมดแล้ว
จ้า
อะไรนะลูก
นอน
นอน อ๋อ
ไป ไป ทุจ้า ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้า
เออ เออ พี่เพชร น้องเพชร ทุจ้า เอิ้นกันจ้า โอ้ย พี่น้อง
มาลูกมา
โอ้ย อยู่พี่เน้น โอ้ยผู้เอาเงินลอง
เอาวางไว้
วางไว้ลูกวางไว้นะทูจ้าด้วยทูจ้า
ทุจ้าทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย
ไหนทูจ้าก่อน โอ้ยหอม ไหนไหนไหนนี่ไงน้องพลอยดูนี่ น้องพลอยดูนี่หนูดูทูจ้าก่อน เอามาเสียบมายายเสียบมา ตังเสียบนะคะเอามาตังเสียบแล้วคนละใบแล้ว
เสียบเสียบเสียบ
เอาไม้มาเอาไม้มามานี่เอาไม้มา เดี๋ยวยายพาเสียบไหน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยายพาทำ นี่ไงหนูใส่ตรงนี้อ่ะหนูสอดใส่
อาตุจ้า
หนูใส่นะหนูใส่ต้น นี่ใส่ตรงนี้นะคะอ่ะหนูจับไว้นะคะ นี่เอาตาใส่ไหมตา
แม่ขอถ่ายรูปแล้วแม่
ได้ค่ะ
โอเคทุกคน
อ่ะนะอ่ะน้องเอาตังใส่ลูกเอาตังใส่ เอาไหมอ๋อหนีบมือ หนีบมือ หนีบมือเลยนี่ไงหนูยายใส่ให้ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
น้องเพชร
โอเค
บ่ได้
เอาพี่กัด
ไหนไหนให้พี่กัด
ยายใส่ให้
ไหนให้พี่กัดไหนไหน
ยายใส่ให้ลูก
หนีบลูกแล้ว
หนูเอาไปนู่นนะหนูไปสาธุนะลูกนะ
เป่าเป่าเป่า
หนูไปทำบุญนะลูกนะ
ป้าเป่า
มา
ได้ปะ
ยายทำให้
บ้านน้ำค่ะ
โอ้ยหล่นแล้วพ่อ
ปล่อย
เอาไม้มาหนึ่งอันลูก
เดี๋ยวตา
โอ้น่ะ มันป่านี่
ให้น้องเสียบตรงนั้นน่ะ
เป็นห่อนแดด
อะไรลูก เบี้ย
ไปเสียบไปไปเสียบไป
เสียบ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 มาป้านี่ โอ้โห ทุจ้า
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้า
โอ้อ่ะหนูไปเสียบหนูไปเสียบไปหนูไปเสียบเด้อ
ตังนี้ตังนี้ไปเสียบเสียบ
เสียบเสียบลูก เออเอาเสียบตรงไหนเสียบตรงนั้นแหละเอออ่ะ เออ ทูจ้าด้วยลูกทูจ้าด้วยจ้า
ไปทีนี้ไปไป ไปเร็ว
ปล่อยอย่าไปดึงออกลูก
พอแล้ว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 
มาตาเก็บไป
ไป